ฮัลโหลใหม่ มาฮัลโหลใหม่ เมื่อกี้สายหลุด สายเข้าหลุดเลย อ่ะ ต่อมา เราจะมาทำอะไรกันคะ เดี๋ยวมามีใส่ทรายให้ อ่ะ คน คนให้มันเข้ากัน
เฮ้ย
คนให้มันเข้ากัน มาดูซิจะเข้ากันไหม อ่ะ คนอย่าให้หลุดนะ คนอย่าให้หลุดนะ อ่ะ มองกล้องด้วย สนุกไหมคะ
สนุก อุ๊ย
สนุกไหมคะพี่น้ำ
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เอ๊ะ หนูทำอะไรคะ
ทรายค่ะ
หนูทำทรายเหรอคะ เดี๋ยวค่อยเช็ดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเช็ดค่ะ อ่ะ คนให้มันเข้ากันก่อน ไม่เป็นไรค่ะ คนให้มันเข้ากัน เออ
นี่
ทำไมใส่